สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง วันนี้บัวบูชาชาแนล ขอน้อมนำท่านผู้ฟังมารับฟังการทำนายฝัน เรื่องฝันว่าโดนยิง ฝันว่าโดนยิงตาย ฝันเห็นคนโดนยิง ฝันว่าโดนยิงที่หัว ฝันว่าโดนยิงที่ขา ฝันว่ายิงคนอื่น การทำนายทายทักเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ก่อนจะไปรับฟังคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ฝันว่าโดนยิงทำนายว่าจะมีโชค เหมาะกับการเสี่ยงโชคอย่างยิ่ง แต่ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัว ช่วงนี้ระวังศัตรูคู่แข่งของคุณ ระวังญาติพี่น้องจะนำเรื่องไม่สบายใจมาให้ ดวงความรัก คนโสดยังไม่มีเกณฑ์พบเนื้อคู่ ใครที่เป็นกิ๊กเป็นชู้ช่วงนี้ต้องระมัดระวังตัว ส่วนคนมีคู่ ระวังการทะเลาะเบาะแว้งจากเรื่องไม่เป็นเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องคนรักมีเกณฑ์ออกนอกลู่นอกทาง คุณจะต้องเอาใจใส่คนรักเป็นพิเศษ มีดวงว่าคนรักของคุณจะมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับคนที่คุณสงสัย ดวงการเงินการงาน ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเงินเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเงินที่ต้องจ่ายไปกับงานบริการ ส่วนเรื่องการงาน ถ้าหากลงทุนอะไรในช่วงนี้ ก็จะได้เงินมาโดยง่าย แต่ก็จะเสียไปโดยง่ายเช่นเดียวกัน จะได้ไม่คุ้มเสีย การได้มาซึ่งทรัพย์ค่อนข้างลำบากเพราะมีอุปสรรคเยอะ ให้ช่วยกันประหยัดในครอบครัวคือสิ่งที่ดีที่สุด การงานมีคนอุปถัมภ์คอยช่วยเหลือทำงานให้เสร็จเร็วขึ้น ฝันว่าโดนยิงตาย ทำนายว่า ไม่ว่าคุณจะกำลังทำอะไร คุณทำสำเร็จแน่นอน แต่การได้มาซึ่งความสำเร็จนั้นจะต้องเหนื่อยกว่าปกติมาก ให้ระมัดระวังเรื่องอารมณ์ของคุณให้ดี ดวงเรื่องความรักให้มีความเชื่อมั่นในกันและกันทั้งสองฝ่าย ชีวิตรักจึงจะผ่านพ้นไปได้ คุณมีโอกาสที่จะได้พบกับปัญหาความไม่เข้าใจ และเกิดการบันดาลโทสะได้ง่ายๆ จากอารมณ์ของตัวคุณเอง ดวงการเงินและการงาน มีโอกาสปรับเปลี่ยนงาน โยกย้ายสายงาน หรือได้รับอะไรที่แตกต่างจากเดิมที่เป็นอยู่ ทางด้านการเงินดีมาก แต่ก็ไม่เหลือเก็บ จะมีเกณฑ์การเดินทางด้วยเรื่องของงาน และจะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดี ฝันเห็นคนโดนยิงทำนายว่า เป็นความฝันที่ดี จะมีโชคอยู่ทางทิศใต้มาจากคนผิวสองสี จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องงานและเรื่องที่อยู่อาศัย อาจจะได้เงินคืนจากลูกหนี้แบบไม่คาดคิดมาก่อน ดวงความรักช่วงนี้มีโอกาสที่จะสมหวังมาก รักใครชอบใคร ให้ลุยเลย และต้องเชื่อมั่นเชื่อใจในคู่ของตนเอง ไม่ทะเลาะในเรื่องไม่เป็นเรื่อง มั่นคงเอาไว้ความรักจะราบรื่นค่ะ ดวงการเงินและการงาน บอกได้เลยว่า คุณกำลังจะได้ลาภจากการพนันเสี่ยงโชค โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยครั้ง น่าจะลองเสี่ยงดูบ้างนะคะ การงานจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ และประสบผลสำเร็จสูงเสียด้วยค่ะ ฝันว่าโดนยิงที่หัว ทำนายว่ามีดวงด้านการเสี่ยงโชค ทิศเหนือเป็นทิศมงคลสำหรับคุณ แต่ให้ระวังการปวดข้อปวดหลังปวดกระดูก เพื่อนหรือผู้ที่คุณคุ้นเคยเป็นอย่างดีจะทำตัวห่างเหิน ในเรื่องของความรัก ช่วงนี้คนโสดจะหน้าบาน ช่วงนี้เสน่ห์แรงเกินห้ามใจ มีคนมาลุมล้อมเอาใจอย่างไม่ขาดสาย คนมีคู่จะต้องระวังเรื่องคนรักมีเกณฑ์นอกลู่นอกทาง ระวังจะมีเรื่องที่ต้องขัดแย้งทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักอย่างรุนแรงค่ะ ดวงการเงินและการงาน มีโอกาสที่จะเปลี่ยนหัวหน้างานใหม่ในช่วงนี้ เพื่อให้การงานของคุณราบรื่นขึ้น ต้องพยายามรักษาสัมพันธภาพกับหัวหน้าให้ดี ส่วนใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจการค้าในช่วงนี้อาศัยการเจรจาอย่างเดียวไม่ได้ ต้องรู้จักใช้กลยุทธ์อื่นๆด้วย การเงินค่อนข้างนิ่ง รายได้อาจหดหายไปบ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับฝืดเคืองค่ะ ฝันว่าโดนยิงที่ขา ทำนายว่า คุณกำลังจะมีโชคอยู่ทางทิศเหนือ มาจากคนผิวสองสี แต่ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุ ทำอะไรก็อย่าประมาท จะได้พบปะรู้จักเพื่อนใหม่โดยเฉพาะคนมีอายุมากกว่าค่ะ เกณฑ์เรื่องความรัก คนโสดต้องอาศัยพ่อสื่อแม่ชักให้ถึงจะสำเร็จ คนที่มีแฟนจะมีปัญหาเรื่องมือที่สาม เพราะฉะนั้นคุณต้องมั่นคงต่อความรัก แม้ว่าคนที่มาใหม่จะดีแค่ไหน เขาก็เข้ามาหาคุณเพียงเดียวเดียวเท่านั้นค่ะ ดวงการเงินและการงาน ช่วงนี้จะต้องระมัดระวังเรื่องคำพูดเป็นพิเศษ มีโอกาสที่จะเกิดความขัดแย้งจนถึงมีปากมีเสียงกัน จะมีคนมาทาบทามให้คุณไปทำงานด้วย แต่ในช่วงนี้ดวงยังไม่เหมาะกับการโยกย้ายงาน ให้รอประมาณสิ้นปีก่อนจะดีกว่า งานจะมีภาระเร่งด่วน กดดัน และต้องใช้ความรับผิดชอบสูงมาก ฝันว่าโดนยิงที่ตัว ทำนายว่าผู้ใหญ่จะช่วยเหลือเกื้อกูลด้วยดี หากหนักใจเรื่องใดก็ควรเข้าหาผู้ใหญ่เพื่อขอคำปรึกษา จะมีงานสังสรรค์กับญาติมิตร มีเหตุวิกฤตเกิดขึ้นเล็กน้อย ทำให้กิจวัตรประจำวันของเราไม่ราบรื่น ดวงเรื่องความรัก ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นในกันและกันทั้งสองฝ่าย ความสุขจึงจะบังเกิดขึ้น ปัญหาคาใจกับคนรักต้องค่อยๆแก้ อย่าใช้อารมณ์และความรุนแรงมาหักหานน้ำใจกัน เสี่ยงที่จะเกิดความแตกร้าว หรือต้องพลัดพรากจากกันในที่สุด ดวงการเงินและการงาน การตัดสินใจของคุณจะเป็นที่ยอมรับจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี แต่ต้องใช้สติให้ดี เรื่องการงานอาจจะมีเรื่องให้ต้องคอยแก้ปัญหาอยู่บ่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น คุณมีเกณฑ์ดีในด้านรายรับ หาง่ายแต่ก็จ่ายคล่องค่ะ ฝันว่าเรายิงคนอื่น ทำนายว่า ญาติผู้ใหญ่อาจมีอิทธิพลหลายๆเรื่องในการตัดสินใจของคุณ มีโอกาสเจ็บป่วยหรือเลือดตกยางออกได้ เกณฑ์ในเรื่องของความรัก ช่วงนี้ควรระวังเนื้อระวังตัวให้มาก อย่าปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนเกินไป คนที่คบกันมานาน จะสวีทหวานแหววขึ้นมาในพริบตา คิดเตรียมแผนวิวาห์สายฟ้าแลบได้เลย คุณจะมีโชคจากคนรัก อาจจะเป็นของฝาก ของขวัญ หรืออาจจะเป็นสัตว์สองเท้าก็ได้ค่ะ ดวงการเงินและการงาน ต้องใช้ความหนักแน่นและพิจารณาปัญหาอย่างรอบด้านในการคิดการวางแผนงาน เงินจะไม่คล่องมือ ต้องจ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ การเรียนของลูกหลาน หรือซ่อมแซมที่อยู่อาศัย จะมีอุปสรรคเรื่องคนและเรื่องของการเดินทางค่ะ อย่างไรก็ตาม ความฝันนั้นเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นภายในสมองหรือความคิดเท่านั้น อาจมีเรื่องราวที่ให้ความรู้สึกสนุก มีความสุข หรือความทุกข์ก็ได้ แต่ล้วนไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง ดังนั้นจึงไม่ควรตื่นตระหนกหรือวิตกกังวลกับความฝันมากจนเกินไป แต่การเกิดฝันร้ายบ่อยครั้ง อาจเป็นสัญญาณของความผิดปกติที่เกิดขึ้นในชีวิตจริง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาทางด้านอารมณ์หรือสุขภาพ จึงควรหมั่นสังเกตสิ่งที่กระทบต่ออารมณ์และร่างกาย ซึ่งหากรู้สึกกังวลเกินไป อาจจะไปพบแพทย์เพื่อรับคำแนะนำที่ถูกต้อง ดังนั้นขอให้มีสติในการดำเนินชีวิตค่ะ